หนุ่มกะลาออมทองไว้ดองสาวเจอแซวหนาวไหมหลังทองลดฮวบ หนุ่มกะลาจ๊ะโอ๋ได้หอบเงินสดกว่า8ล้านไปถอยทองคำแท่งกว่า100บาทเก็บไว้เป็นสมบัติเพื่ออนาคต
มาช้าแต่มานะคะ
ธรรมดานะ
ลั่นปีนี้ของขวัญวาเลนไทน์ขอเปลี่ยนจากคาเทียเป็นทองบนคอเมียดีกว่าก็น่ารักสุดๆ
วาเลนไทน์ปีนี้เขาไม่เอาดอกไม้นะคะ สมัยนี้ต้องอย่างนี้
เปลี่ยนจากคาเทียเป็นคอเมียอันนี้ดีกว่า
รับรู้ได้เลยว่าพี่เขาใส่ใจและโรแมนติกไม่หยอกเลยล่ะค่ะแถมยังเปเมียไม่พักพอไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งซื้อแว่นแบรนด์ดังให้จ๊ะโอ๋ไปงานนี้ชีเลยขิงกลางไลฟ์เลยว่าผู้ชายซื้อให้
ไม่ธรรมดาผู้ชายซื้อให้ ขิงอีกแล้ว
จนบอกได้ว่าคู่นี้นับวันก็ยิ่งหวานออกสื่อขึ้นเรื่อยๆ
ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย
แถมยังขยันช่วยกันทำมาหากินสุดๆเพราะถ้าใครเป็นลูกค้าของงามพิงค์ก็จะเห็นได้เลยว่าหลังๆมานี้พี่หนุ่มเขามาช่วยจ๊ะโอ๋ไลฟ์สดขายครีมอยู่ตลอดขายของไปด้วยขายขนมจีบเมียไปด้วยมุ้งมิ้งกันมาก
แล้วมันสดชื่นจริงๆนะชีวิตมันจะสดชื่นมันเหมือนเราเจอเขาแล้วเราก็เหมือนเราจีบเขาวันแรกทุกวันจุกรู
พี่หนุ่มถึงขั้นเอ่ยปากกลางไลฟ์เลยว่ารู้ไหมผมเคยคิดจะลาออกจากการเป็นนักร้องมาเป็นพ่อค้าขายสครับกันเลยทีเดียว
ผมจะไม่ร้องเพลงแล้วนะ ผมจะไปเอาดีทางขายสครับแล้วนะทุกวันนี้ก็จะไม่มีคนถ่ายรูปกับผมอยู่แล้ว
ทำเอาแฟนคลับแห่เม้นถ้าไม่โฟกัสเรื่องส่วนตัวดูแค่ผลงานพี่หนุ่มก็ถือว่าเป็นนักร้องคุณภาพคนหนึ่งยังอยากให้ทำต่อนะคะ
ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่
อีกอย่างตอนนี้ทั้งสองก็ได้บทเรียนหลายๆอย่างแล้วแก้ไขปรับปรุงและจูนกันใหม่สังคมเขาให้โอกาสอยู่แล้วค่ะเพราะตอนที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันมันก็เหมาะสมกันจริงๆหน้าตาสดใสทั้งคู่เลยค่ะ
เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้
และถ้าถามจ๊ะโอ๋ทำไมรักหนุ่มขนาดนี้เธอก็เคยเล่าไว้ว่าเงินที่ใช้จ่ายชดเชยพวกเขาช่วยกันออกคนละครึ่ง
เงินที่โอไปจ่ายชดใช้นะคะ ที่เป็นข่าวพี่เขาช่วยออกนะคะ ช่วยกันออกคนละครึ่งนะคะ
ตอนที่เธอเหลือเงินติดตัวแค่8บาทช่วงที่เธอแย่ที่สุดหนุ่มก็เป็นคนโอนเงินให้ใช้ตลอดเขาให้กำลังใจและจับมืออยู่ข้างๆเธอตลอดทำเอาป้าป้าแห่บอกถึงว่าไปโหนกระแสแม่ถึงลั่นว่ารักหนุ่มนักรักหนุ่มหนารับรู้ถึงความรู้สึกของเธอได้เลยค่ะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัว